กุ๋งกิ่งเป็นอิสุกอิสัย กุ๋งกิ่งเป็นอิสุกอิสัย กุ๋งกิ่งหนูน้อยแก้มใส ตื่นนอนกวกใคร แปรงฟันล้างหน้า อาบน้ำแต่งตัวเร็วไว วันนี้จะไปเล่นกับน้อยหน่า ถึงบ้านน้อยหน่าตอนสาย เอ๊ะไม่สบายหรือเปล่าเพื่อนจ๋า ทำไมดูซึมๆไป ตอนร้อนมีไข้ไม่สบายที่นา คุณแม่น้อยหน่ามาดู พอเห็นก็รู้ จึงรีบบอกว่า กุ๋งกิ่งกลับมาก่อนนะ น้อยหน่าไปคงต้องกินยา เวลาผ่านไปไม่นานกุ๋งกิ่งเป็นอาการไข้หวัดรักษา กุ๋งกิ่งเห็นกระจกตกใจ เอ๊ะ ตุ่มอะไรขึ้นตามใบหน้า รีบวิ่งไปหาคุณแม่ เหมือนตุ๊กแกเลยค่ะ แม่ขา แม่ปลอบไม่ต้องตกใจ ลูกเป็นอิสุกอิสัยคงติดขึ้นมา โรคนี้ติดต่อกันง่าย แต่เดี๋ยวก็หายนะจ๊ะ ลูกจ๋า จะมีตุ่มขึ้นตามตัวหน้าตาหัวหัวช่วยกันแขนขา จะมีห้ามเกาเด็ดขาด รักษาความสะอาดอาบน้ำล้างหน้า ถ้าหากปวดหัวตัวร้อนต้องนอนพักผ่อนและต้องกินยา วันนี้หายดีแน่ นี้หายดี วันนี้หายดีแน่นอน หากโรคแทรกซ้อนไม่มีตามมา กุ๋งกิ่งอดทนอดกลั้น ทั้งที่การการทรมานนักหนา สัมผัสไม่เกะไม่เกา สัมผัสเบาๆเวลาล้างหน้า ไม่นาน อาการให้หายถุงเม็ดใสๆตกสะเก็ดตามมา เพราะสะเก็ดแห้งหลุดร่วงไป ผิวพรรณสดใส สบายดีแล้วจ้า หายจากอิสุกอิสัย กุ๋งกิ่งดีใจ ไปชวนน้อยหน่า จูงมือไปโรงเรียนด้วยกัน สนุกสุขสันต์ร้องเพลงหลั่นล้า